Hello hello มันจะต้องไม่มีการหลบ spoil อะไรทั้งนั้น เพราะว่าป๋าคอยอยู่หน้าจอเตรียมรอไว้เรียบร้อยแล้วว้าวสำหรับ Skibidi Toilet หกสิบเก้า part หนึ่งนะครับ มันเป็นตอนที่ป๋าจดจ่อจดใจรออย่างมากนะ เพราะว่าป๋าอยากรู้จริงๆว่ามันมีเงื่อนงำความลับอะไรอยู่ เราไปดูกันเลยดีกว่า Skibidi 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 อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยนี่นี่ใครเนี่ย มีกรงเล็บด้วย โอ้โหโอ้พี่เท่อัปเกรดอาวุธ พี่เท่มีกรงเล็บแล้วก็ Black Speaker ก็โหดเหมือนเดิมปรสิตเหรอ ว้าว โอเค บูสูตร ต้องโฟกัสบูสูตรดีๆ อุ้ย มันโผล่หน้ามา โอ้โห อย่างเท่ นี่มัน นี่มันเหมือนเพลงใน Resident Evil เลยทุกคน บูสูตรเขาจะพาเราไปไหน นี่เราต้องจำไว้นะว่าเขา เขารู้กันกับ <laughs> มันเต้นบาเต้นบออะไรวะเนี่ย เขารู้กันกับ Secret Agent นะครับ แผนนี้ เข้ามาเหมือนจะเป็นโร ไอ้ mutant เฮ้ยไอ้เรวเอ้ย ไม่ได้เจอมันตั้งนาน อืมอืมพี่เท่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ โอ้ยพี่เท่อย่าไปยอมมัน นั่นแหละ ตายซะ ถึงจะไม่มีพลังจิตพี่เท่เขาก็ยังเท่อยู่ดีนะอุ้ย mutant เต็มเลยอะ มาเออ ตามพี่บูสูตรไป โอ้เราเหลือกันไม่กี่คนแล้วเนี่ย โอ้ย อ๋อ นี่ไงภาพ spoil อ๋อ สุดท้ายมันก็มีแค่นี้นี่เอง เต้นต่อฮะ เผ่า Speakerman อ้าว เรียก ไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิลแจ็คสันก็มา Skibidi ไมเคิลแจ็คสัน อะไรกันวะเนี่ย เริ่ม เริ่มไปเรื่อยแล้วนะคุณ DaFuq!?Boom เริ่มไปเรื่อยแล้วนะ ไมเคิลแจ็คสัน โอ้โห ที่บุกกันมาเหลือกันอยู่แค่นี้ เอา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 ต่อยกันทำไมอะ พี่เท่ไปต่อย Black Speaker ทำไมอะ เอาฟักไปกิน เดี๋ยวป่าพลาดอะไรไปทำไมเขาไปต่อย Black Speaker อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยเออเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะป๋าพลาดอะไรไปเขาต่อยทำไมวะคือตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเผยความลับอะไรมากมายนะครับเราแค่รู้ว่าตอนเนี้ยกลุ่มของพี่เท่ได้เข้ามาในโรงงานของ Skibidi Toilet เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เนี่ยเจ้า Skibidi Toilet ตัวเนี้ย ตาข้างหนึ่งมันเหมือนมันหลุดไปนะ ในโรงงานเนี่ยเหมือนจะเป็น Skibidi Toilet ที่ไม่สมประกอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราจะเห็นอาวุธใหม่ของพี่เท่ด้วยนะ มือข้างขวาเนี่ย มีกรงเล็บด้วยโอ้โหเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ไม้ดูดซ่วมของเขาก็ได้ติดหนามมาเรียบร้อยแล้วจากฉากนี้ เอ่อไม่ได้เอาไว้กดแล้วนะครับเอาไว้ ฟาด อย่างกับค้อน hammer ของพี่ใหญ่เนี่ยเนี่ยในส่วนเนี้ยที่ป๋าคิดนะครับเหมือนจะเป็นห้องเอาไว้ที่เอาไว้จัดการพวก Skibidi Toilet ที่ ถูกผลิตมาแล้วไม่สมประกอบหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นเตาเผาเตาบดอะไรพวกนี้นะครับเหมือนกับว่าเจ้าพวก Skibidi Toilet น่ะถ้ามันถูกประดิษฐ์หรือว่าถูกโคลนนิ่งมาแล้วแบบมันไม่สมประกอบนะครับเขาก็ไม่เอามาซ่อมนะเขาก็จะเอาเข้าห้องนี้เพื่อที่ฌาปนกิจไปเลยนี่เห็นไหมพวกนี้เนี่ย มันคือ Skibidi Toilet นะครับ เหมือนจะเป็นห้องเผาด้วยนะ เนี่ยอย่างตรงนี้เห็นชัดเลยว่า โดนเผาอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ทำหน้าแบบด้วยความกลัวนะแสดงว่า Skibidi Toilet มันก็มีความรู้สึกอยู่นะครับมันก็สั่นๆกลัวๆนะ ในส่วนของถ้าเราจะแยก Skibidi Toilet ตัวจริงและตัวปลอมให้ออกนะครับ อันนี้บอกได้เลย ตัวจริงข้างในจะเป็นกะโหลกหมดถ้าเกิดตัวปลอมเนี่ยข้างในจะกลวงนะครับอืมนี่คือวิธีการแยกและแล้วพี่มาเต้นอะไรพี่คุณมาเต้นอะไรไม่รู้ใช่ไหมว่าชะตากำลังจะขาดเนี่ยฮะ Speakerman เนี่ยแล้วที่ป๋าแน่ใจนะครับว่ามันเป็น Skibidi ที่ไม่สมประกอบนะครับก็เพราะว่าดูจาก mutant คนนี้นะมันดูแบบเนี่ยมันดู มันดูเหมือนโดนทิ้งมาครับไม่ได้โดนรักษาอุปกรณ์อะไรต่อนะ ป๋าว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นในส่วนของ ที่เอาไว้ทิ้งพวก Skibidi Toilet ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะแต่จริงถึงว่าถึงไม่สมประกอบนะแต่เขาก็สู้ได้นะจริงๆไม่น่าเอามาทิ้ง เอหรือว่าป๋าจะคิดผิด ทุกคนมีทฤษฎีอะไรคอมเมนต์บอกป๋าด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยนะจะได้มา แชร์ความรู้กันเนี่ยแล้วตอนนี้นะครับเหมือน Black Speakerman กับพี่เท่เขาก็ยังโอเคกันอยู่นะยังมีพยักหน้าให้กันแล้วทำไมจู่ๆเนี่ย มันถึงระเบิด มีใครทำอะไรให้มันระเบิดสักอย่างหนึ่งนะครับจนทำให้ไอ้พวกห้องขังพวก Skibidi Toilet เนี่ย มันถูกเปิดออกมานะ ทำให้พวกพี่เท่เนี่ยต้องวิ่งหนีนะครับยังดีว่า Blue Suit เขามี เขามีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ไออุปกรณ์สีเขียวๆที่สามารถจะปิดประตูก็ได้หรือว่าจะไว้เปิดประตูก็ได้นะครับ นี่อ๋อไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet ไมเคิลแจ็คสัน อ่าเราต้องลากันตรงนี้นะ พอหนุ่มนักเต้นทั้งสองคน เราต้องลากันตรงนี้แหละมาเต้นไม่ดูไม่ดูสถานการณ์ก็เรียบร้อยไป แล้วแบบคุณ Dafuq!?Boom ทำไมจู่ๆเอาตัวละครในชีวิตจริงต่างๆมาแล้วล่ะจากตอนที่แล้วก็เป็นตัวละครก็ไม่เชิงชีวิตจริงนะแต่ไมเคิลแจ็คสันมีชีวิตอยู่จริงๆนะครับแต่ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ เนี่ยเอาเอาเอามาเฉยเลยเริ่มจะแบบเริ่มจะไปกันใหญ่ละไหนขอดูซิว่ามันต้องมีสาเหตุสิที่ทำไม ที่เขาต่อย Black Speakerman อ่ะ อันนี้คือพี่บูสูตรวิ่งมาก่อนนะ วิ่งมาเปิดประตูให้ แล้วก็ Black Speakerman นี่คือ บินเข้าไป บินเข้าไปเลย ตามมาด้วยกลุ่มของ Cameraman นะครับ แล้วก็ Cameraman สองคนเนี่ยไม่รอด อ๋อนี่ไง คือ Black Speakerman เนี่ย เขา จะว่าเป็นความผิดเขาก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขามองสถานการณ์แล้วว่ายังไงอ่ะสองคนนั้นก็วิ่งหนีไม่ทันนะครับสู้ให้เอาตัวเองรอดกับพวกพ้องรอดก่อนดีกว่าแต่จริงๆนะในเมื่อเขามี jetpack อะถ้าเป็นป๋านะอาจจะ jetpack ไปช่วยทั้งสองคนแล้วก็ jetpack กลับมาก็ได้เออมันมันทำอย่างนี้ได้นะแต่ก็นั่นแหละป๋าไม่ค่อยชอบ Black Speakerman อยู่แล้วนะครับจากตอนแรกที่เห็นเขาเลยคือว่ามันมันจะเป็นเหตุการณ์ต่อกันและอันเนี้ยคือตอนนั้น พี โอ วี Man เป็น Cameraman ใช่ไหมแล้วเขาล้มไปอ่ะแล้วเขาจะยื่นมืออ่ะให้ Black Speakerman ช่วยอ่ะ Black Speakerman ก็ไม่ช่วยนะครับ คือ Black Speakerman เขาไม่ช่วย Cameraman อยู่แล้วเอ๊ะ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 หรือเรื่องนี้มันจะพาไปสู่เงื่อนงำอะไรบางอย่างได้ ทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะขี้เกียจคิดทฤษฎีแล้วมาคิดให้หน่อย ไม่อยากคิดไปเองเนี่ยคืนบูสูตรไป พี่เท่ถึงกับโมโหเลยนะแสดงว่าพี่เท่เนี่ยเขาไม่ได้แค่ห้าวอย่างเดียวนะเขารักเพื่อนด้วย ต่อยไปสองหมัด แล้วก็แบบต่อยกำแพงเพราะว่ารู้ว่าอ้อก็จริงๆแล้ว ความเป็นจริงอ่ะ มันอาจจะช่วยไม่ได้ก็ได้พี่เท่เขาคงคิดอย่างนั้นนะครับ Black Speakerman ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ คือถ้ามองในแง่ดีคือ มันก็เป็นสิ่งที่ทำถูกแล้วนะครับ เนี่ยพี่เท่เขาก็โกรธนะมันก็เป็นสิ่งที่ทำถูกแล้วนะครับคือถ้าเกิดช่วยไม่ได้อ่ะก็รักษาพวกที่เหลือก่อนเพราะว่าเราต้องมีกำลังรบไปสู้ในด่านต่อไปนะครับแต่ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งคือในเมื่อคุณมี jetpack คุณน่าจะลองเสี่ยงสักหน่อยนะอาจจะช่วยสองคนนั้นก็ได้ทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะโอ้โหตอนนี้อาจจะต้องให้ทุกคนช่วยเยอะหน่อยนะเอาล่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet อี พี หกสิบเก้า Part หนึ่งแต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ